ครับคือเรามองอย่างนี้ครับอุตสาหกรรมคือถ้ามาจากตัว G ก็คือเรื่องอุตสาหกรรมอาหารพื้นเมือง
ฮะ
หรือวัฒนธรรมพื้นถิ่นของเราที่เป็น gastronomy
อืม
นะครับส่วนตัว E ก็มาจากคำว่า education นี่ผมพูดให้มันเร็วสั้นๆนะฮะ
ครับ
ตัว E ก็คำว่า education ก็คือตอนนี้เรามี international school จำนวนมากเราควรจะมาส่งเสริม
อืม ฮะ
ให้เด็กอินเตอร์พวกนี้มีโรงเรียนเรียนที่นี่มหาวิทยาลัยที่ดีต่อเนื่องแล้วก็ตรงกับ การเติบโตของอันดามันอย่างไรอันนี้ก็ต้องฝากนะครับนี่คือตัว
อืม
E ของเราส่วนตัว M ตัวแรกเนี่ยมาจากคำว่า
ฮะ
medical ซึ่งศูนย์การแพทย์อันดามันยังไม่มีเที่ยวนี้เราเสนอให้ท่านนายก
ครับ
เรื่องศูนย์การแพทย์อันดามันสองกลุ่มด้วยกันคือกลุ่มกระทรวงสาธารณสุขกับกลุ่ม ของ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิทยาเขตภูเก็ตนะครับ
อืม
เพื่อจะทำให้เป็นโรงพยาบาลทำให้เป็นศูนย์การแพทย์ทำให้เป็นเรื่องของ
เป็น medical hub เหมือนกันฮะใช่ไหมครับ
medical hub ใช่ใช่ตัว
ครับ
M ตัว M ตัวที่3ตัวที่4นะอักษรตัวที่4ตัว M ตัวที่2ก็คือ Marina
อืม
เราก็ต้องเราเสนอเรื่องแก้กฎระเบียบนะครับให้ Marina เนี่ยยั่งยืนขึ้นแล้วก็ตอบโจทย์ตอบประเด็นของการสร้างรายได้ที่เป็นระยะยาวกว่านี้เพราะว่าปัญหากฎหมายเดิมเนี่ยมันทำให้คนที่ทำธุรกิจมารีนาเนี่ยอึดอัดเพราะว่าไม่สามารถที่จะใช้แข่งขันกับต่างประเทศได้นะครับ
ครับ
ส่วนตัวที่5ของเราเป็นตัวที่5ก็คือตัว S นะครับเป็นของ sport and event เนี่ยเราก็อยากให้ อันดามันโดยเฉพาะภูเก็ตเนี่ยมีพื้นที่จัดธนารักษ์อยู่แล้วอยากให้ทางซึ่งยกให้ทางกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาไปแล้วเนี่ยน่าจะถูกปรับฐานเป็น
ฮะ
sport complex ดีๆหรือว่าเป็นศูนย์กีฬาดีๆเพราะว่าเรามีโรงแรมดีๆ
ใช่ใช่
เรามีสถานที่เที่ยวดีๆเรามีทุกอย่างพร้อมเรามีศูนย์การแพทย์ดีๆเราก็สามารถมีศูนย์กีฬาดีๆได้ต่อเนื่องไง
ฮะอ่ะสองตัวสุดท้ายครับ
ส่วนตัว S ตัวที่2นะครับเป็นเรื่องของไอ้ Smart City ส่วนตัว T ส่วนสุดท้ายก็เป็นเรื่องของ Tuna Hub อย่างเงี้ยคือเครื่องยนต์ใหม่ๆของเราครับคุณวิรศักดิ์
ฮะ ครับแต่ณขณะ